ได้ป่ะครับ
เก็บกลับมาทำไมเหรอ
อ่ะเก็บกลับมายังอ่ะ
มีสำรองเนาะ
โอ้ยกลับ
โอ้มีสำรอง
พันตัว
เออดูนี่รอบแรกของเราคืนนี้
ตอนแรกนี่ นี่แค่นี้เอามาออม
โอ้โห
อืม
ผมพี่น้องสวัสดีครับผมป๋ารวยครับผมป๋ารวยบ้านบึง ครับวันนี้เขามาดักหนูกับป๋ารวยนะครับเด้อ ทำไมลพบุรีมากับพันช้างนะครับผม
ตอนนี้ดักได้ประมาณเท่าไหร่ละประมาณ
ประมาณยี่สิบกว่าๆครับผม
ยี่สิบกับสามสิบละ
อ่า เป็นไม้ป่าแห้ง
ที่ไฟไหม้
อ่า
อยู่ไม้ตรงนี้
ป๋ารวยเป็นคนที่นี่นี่ป๋ารวย
เหยียบข้าวโพดแห้งครับ
นี่ครับหมายแบบนี้ครับผม บางคนถามว่าน้ำแดงกับพลังสีฟ้าต่างกันยังไงครับนี่ครับมันต่างตรงนี้ครับนี่ นี่ครับอันนี้เป็นรูมันนะ แล้วก็เป็นป่าที่นิ่งแห้งแบบนี้ครับนี่ครับครับ ผมจะใช้พลังสีไฟน้ำแดงครับผมน้ำแดงนะครับนี่ นี่ไม่ใช่พลังสีฟ้านะครับ นี่น้ำแดงครับผม
น้ำแดง
ฉีดเข้าไปสองทีครับผม สองทีสามทีก็ได้ครับผมนี่ นะครับ อ่า หมายดินแห้งแบบนี้มันเหมาะกับน้ำแดงครับผมแล้วก็ หมายซ้ำเก่าครับเนี่ยซ้ำเก่าป๋ารวยครับเนี่ย
นี่มัน
<laughs> นี่ครับน้ำแดงนะสติ๊กเกอร์ไม่มี ลบไปแล้วใช้มาเยอะครับผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วนี่ครับ น้ำแดงของเรา
ไปถ่ายวิไปถ่ายวิแล้วก็
อันนี้เป็นก้นขวดนะครับ ผมมาขุ่นหน่อยนะครับ ผม
ป่าหญ้าป่าไม้
พอดีเป็นน้ำแดงน้ำแดงไม่ใช่น้ำแดงแฟนต้านะครับ ผมเพื่อนๆ แจ๋วเดี๋ยวรอชมด้วยกันครับว่าเป็นไงน้ำแดงกับนี่ครับหมายดินแห้ง มีขี้ด้วยนะครับเนี่ยขี้เก่าๆหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม รอยกัดมันยังใหม่อยู่ครับ ผม รอบข้างเป็นไฟไหม้ครับผมนี่ป๋ารวยกำลังแหวกที่ที่หนึ่งครับ อันนั้นผมจะวางด้วยขี้ใต้นิ่มกับพลังสีฟ้าครับผม อันนี้น้ำแดงครับผมรู้ว่า น้ำแดง กับพลังสีฟ้าอันไหนจะเข้ากันป๋า เออ
วัดกันเลย
พันช้างอยู่ไหนอ่ะ
ช้าง
โน่นพันช้างอยู่นู่นครับผมพี่น้องอ่า
ช้างเกือบบนระวังไฟช้างอยู่ในป่า
นู่นพันช้างอยู่นู่นครับผมเอาสามคนเรา เดี๋ยว
โอเค
ทีมสมทบยังมาไม่ถึงครับผมเดี๋ยวรอก่อน นะครับผม <laughs> โอเคไหมป๋าเจ้านี่ป๋ารวยบอกโอเคจะได้
โอเคปรับไป
หมายซ้ำเก่า
หมายซ้ำเก่า
<laughs> ครับผมทีนี้ตรงนี้เราจะตั้งด้วย ขี้ใต้นิ่มครับกับเหล็กโมดิฟายของไอ้ไหมลพบุรีครับผม พี่น้องคนไหนสนใจหรือว่าเพื่อนๆสายล่าคนไหนสนใจอยากทดลองใช้ ผลิตภัณฑ์ของไอ้ไหมลพบุรีครับนี่ครับมีทั้งกับเหล็กโมดิฟายนะครับผมนี่ครับ ของไอ้ไหมลพบุรีนะครับผมแล้วก็ขี้ใต้นิ่มนะครับผมนี่
แถมเชือกพร้อม
ห่ออย่างนี้จะแถมเสื้อสีเหลืองนะครับผมของไอ้ไหม นี่ครับพลังสีฟ้าเราจะฉีดสองทีครับเพื่อเรียกหนูออกมา ให้มันมาเข้ากับเราครับหนึ่งสองทีแค่นี้ครับผมนี่
ทางมันอันนี้ไม่ได้ดักนะ
นี่เป็นรอยกัดหรือเปล่าเนี่ย
กัดทางมันเนี่ย
รอยกัดเนี่ยครับมันวิ่งไปนี่ครับผมนี่
นี่ครับนี่วิ่งมานี่
เห็นไหมครับนี่ มันวิ่งไปนู่นนู่นนู่น
นี่ดักทางนะครับไม่ใช่ดักโรยโรยนี่นี่
ดักทางเราไม่อยากรู
นี่รอยกัดหญ้า
เนี่ยรอยกัดใหม่ๆครับนี่
รอยกัดหญ้า
เดี๋ยวต้องมีลุ้นเนี่ยเอายาวขวางที่ลูกพี่ โอเคเดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่า
เออ
พลังสีฟ้ากับน้ำแดง
สองทุ่มครึ่ง
อยู่คู่กันครับเนี่ยอันไหนจะได้ครับสองทุ่มแล้วเจอกันครับคืน
ห่างกันห่างกันไม่ถึงเมตร
สองทุ่มจะพามาเช็คผลงานครับผมเอา นี่พลังสีฟ้าไปจัดไปครับผมแจ๋วใช่ไหมป๋า
เอ๊เขียว
เรียบร้อยเออเฮ้อนี่อันนั้นน้ำแดง
น้ำแดง
อันนี้สีฟ้าครับเดี๋ยวรอลุ้นครับผมแจ๋วนี่
สีฟ้า
ไม้ป่าไม้ไฟไหม้นี่ครับ
ต้นกิ่งไม้หัก
ต้นอะไรไม่รู้ต้นเส้งหรือต้นอะไรไม่รู้ครับเนี่ย
เต้หรือเปล่ารู้หมายก่อนดิ
นี่ครับเดี๋ยวเรารู้ลุ้นกันอ่า
หมายก่อนดิที่หมายตรงนี้
สองทุ่มเจอกันครับผมแจ๋ว นั่นนั่นครับผมพี่น้องเอาพยายามดูกันนี่นี่นี่ป๋า
กลับอยู่ไหนหรอ
นี่ไง นี่ไง
ทุนทุน มานี่มานี่โอ้ ดีอุ้ยไม่ตายเว้ย
เพิ่งโดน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 
ทุน
ป๋าส่องไปไปนู้นส่องไป
ไม่ตายเว้ย
ไม่ตุยไม่ตุยไม่ตุย เอาเขาอยากเก็บหนูครับผมพี่น้องต่อครับผม นี่นี่ไปไปนี่ นี่ไปนี่ไปนี่
ที่นี่นะ
ออกไปทางนี้
ตายเลยตัวเมื่อกี้
อืมเดี๋ยวเพิ่งมานี่นี่หลังนี่ไง
ไหนไม่อยู่
หลังนี้หลังนึงไหน
นี่หลัง
นี่เฉย
ไหนเมื่อกี้เห็นโดนอยู่
ไหนอยู่ไหน
เมื่อกี้มีโดนอยู่ที่นี่
ไหน ไหนอะ
เจอกันอยู่นี่
สามแล้วนี่
นี่ เออเรียบร้อยนี่ครับผม
ทุน
สองตัว จัดไปพันทุ่นครับพี่น้อง มา
น้ำแดงนะครับเนี่ยน้ำแดง
น้ำแดงเจอน้ำแดงเข้าไปครับผม
วันนี้วันนี้เจอนาลีแดง
นาลีแดงเออจัดไปครับ
นาลีแดงของปลาไหมลพบุรีครับ
จัดไป
ตัวปลารวยดัก
ไปต่อครับพี่น้อง
ปลาสั่งว่าโอ้ว่าสั่นเฝ้า
นึกว่าเอาดิ วัยรุ่นเอาแล้วครับวัยรุ่นเอาแล้ว
รุ่นเอาแล้ว
โอ้ยรุ่นดีอยู่นี่
วัยรุ่นดี
โอ้สว่างไว้ธรรมดา
ฮะโอ้โห
วัยรุ่นวัยรุ่นโอ้
มาวางถึงยอดหญ้าเลยครับดูนะ
วัยรุ่นเมียชอบอันเนี้ย
อืมนั่นบ่
กระเป๋าหมานกระเป๋าหมาน
กระเป๋าหมานใส่กระเป๋าหมานก่อน
เอาถือกระเป๋าหมาน นี่
ขันไอ้ผู้นี้ถือได้คักไปยังระบาด
ไป ไปครับผมพี่น้องต่อครับลุย เอาป่ะปะ นี่ไม้ ใส่ปนก็เราอยู่นี่ เฉยๆยังไม่มา ต้นไม้หนึ่ง เอาปะ
ใช้พลังสีฟ้าผสมกับ โคตรเตี้ยเพราะว่ามันขุดปู
พูนไม้พันสร้าง ไปครับผมพี่น้องดูด้วยกันครับผมขึ้นนี่ หนูเมืองชลบ้านบึงครับผม สิเป็นยังเฮ้ยยังโดดปะ อ๋อโดดบึงนู้น บึงแล้วมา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 พี่ได้ปะ
ได้ปะครับ
เก็บกลับมาทำไม
เก็บกลับมายังอ่ะ
มีสำรองเนาะ
โอ้มีสำรอง
กลับสำรองมีกลับสำรอง
กับกับหม้อของไอ้ไหมลพบุรีบ่นี่
ว้ายของไอ้ไหมลพบุรี
กับหยังนาลีแดงบ่ใส่นาลีแดงมันบ่
นาลีแดง
เป็นสองนาลี
ตั้งสองนาลีนาลีฟ้าพร้อมนาลีแดง
ฟ้าบ่
ถึกใหม่ๆเลยถึกใหม่ๆเลยครับเนี่ยเอาจัดไปครับป๋าจัดไปเก็บเลย เก็บดูครับพี่น้องมึง
ทุนยก
โอ้ยตัวงามถึกใหม่ๆอ่อนอุ้ยไว้
อุ้ยอ่อนด้วยเบิ่งจับเบิ่งนี่ จับเบิ่งนุ่มๆจังซี่นี่มันเต็มโตครับเนี่ย
จัดไปครับ
นี่คือกันเลยเนี่ยอู้มันเต็มโตเลยบ่แข็งเลยเนี่ย
คนตะพายนี่มัน
มันเคยซ่าเนี่ย
อยู่ในใจ
อยู่ในใจ โอ้โหคมคมเหลือเกิน โอ้นี่เด้เอ๊เห็นบ่
อุ้ย
เห็นบ่ยืนเฝ้าอยู่นี่
เอา
รู้สึกกันแลนมาหา
แม่นบ่
ว้ายมาว่า
โอ้ยเจอยังนาลีฟ้านาลีแดงนี่
นาลีแดง
นาลีแดงโอ้ย
พ่อได้ออมบ่นั่น
อัน
พ่อได้ออมอยู่บ่
มันก็พ่อได้ออมพ่อได้แบ่งกันไปป่นล่ะครับ
พ่อได้ออม
เออ นาลีแดงเขานี่โอ้ยเนาะ
บ่ธรรมดา
โอ้ธรรมดาไป
คือโพดเนาะ
สาวว่าไหม เออ
เบิดด้วยนะมีไปเป็นแถว
ผมมาสู่ผลงานครับผม เออดูนี่รอบแรกของเราคืนนี้
แต่ยังดูไม่หมดนะครับกลับยังเหลืออีก ดูแค่เอามาอ่อม นี่ นี่แค่นี้เอามาอ่อม
โอ้โห
เอามาอ่อมเอามาอ่อม
สะเลย
สะเลยโอ้โห สะเลยทุนเอา ไปยังวะ
สาม
โอเค
สี่
เอาแค่มาอ่อม
ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวครับผม เอาสำหรับรอบแรกครับผมนี่ครับ
เออรอบแรก
นาลีแดงกับนาลีฟ้าครับของไอ้ไหมลพบุรี
จัดไปครับผมโอ้ย ได้แปดตัวครับผมพี่น้อง
พลังสีฟ้าครับ
ตัวเงาเลยพลังสีฟ้าและน้ำแดงครับผม จัดไปครับ โอ้โหเจ็ดตัวเงาพี่น้องเอ้ยเอา เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวออมหนูกินกันเนาะ
แต่เบิ่งกันพุ่นดิพุ่น
ไปจัดไปครับ
พูนน่ะ
เพิ่นเผาไฟครับบ่ บ่น่าจะอยู่ไหนอยู่ในในในขอบอยู่พี่
เผาเผาไอ้ขึ้นหลังไปพุ่นละ
เผาเผาใบเผาใบ
เผาขึ้นหลังไปบ่ได้เผาหอดของเฮาดอก
อืม ไปครับนะครับอ๋อครับพี่น้องมันนี่เขาดิโอ้ ไม่ยังข้างนี่
ขัวหนูครับขัวหนูชลบุรี
ขัวหนูชลบุรียังแซ่บเลยผม
อาทิตย์ที่แล้วไปให้ได้กินอยู่นครนายกว่าติดใจว่าท่าน
ใจเอาอีกมือนึงมัน
เจ้าเจ้ามือนึงครับเอา โอ้
เชฟเชฟมันว่านี่แม่ ใส่ศอกพร้อมไหม ว้า เอาขัวหนูครับพี่น้องมือนี่ เฮ้ยครับครับพี่น้อง
โหดโหดอ่ะ
เอ้า มันไหลไหลลงมาตรงศอกไหม
ครับ
เชฟดังเลยมันธรรมดาเด้อ เจอเชฟพันทุ่นเข้าไป ใหญ่ขวบเลยล่ะเฮ็ดโอ้โห โอ้โหมือนี่ไฟเฮาดีเนาะ
ไฟดีครับป๋าไฟดีครับ
ไฟดีมือนี่ไฟโอ้ยมันจะขวบ
กินเดี๋ยว
โอ้โหเอาสุกๆนะ
ขอบคุณนะครับ วันนี้ผมไม่เหนื่อยแล้ว ผมไม่ต้องมาทำหนูอีก
สุดยอด
ผมไปกินตามไปกินเหล้าแห้ง พี่ทำให้หมดเลยเรียบร้อยพี่เอาไป
สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัว อันนี้ ของ
อย่าบอกเด้อให้ผู้เดียวรับผิดชอบ
พี่รับผิดชอบเลย
รับผิดชอบที่เก้าตัวเนี่ย เอาไปก็ไปฝากไปบ้าน โอ้โหสุดยอดครับเนี่ย พลังสีฟ้าเลย หนูนี่หนูกำลังมันเนี่ยมีลูก หนูไข่เนี่ย เนี่ย โอ้ เออ เอาเอียง ฮะ ไม่ยัง
เสียงดังทานทานมันแห้ง
กลัวหนูกัด
กลัวหนูกัด
โอ้ย เอาตุน
กำลังกำลังสิงุ่มกำลังสิตุนครับตุนตุนก่อน
ตุนให้น้ำมันเปื่อยเออ อันนั้นเพิ่นไอ้นี่นี่ของพาลันนี่
แม่นบ่
เออนี่แหละ
โอ้ยเสียดายมือกันเพิ่นก็มาเอาของเพิ่นดอก
เอาจัดไปครับผมเอาลองกินน้ำกันครับเอาครับพี่น้องเรียบร้อยบ่ต้องเลาะวางเลย มามาดิ
โอ้ยหนูชลบุรีสิแซ่บคือจัง หนูนครนายกบ่เนาะ
ปาด ขนาดกินเท
อีหยังนี่อีหยังนี่อีหยัง
ของแซ่บ
ของมอมลำของแซ่บ
ของขม
คือน้ำลายไหลเลย
รับตารับรับตาเบิ่งน้ำรถครับรับตาเบิ่งน้ำรถนี่
น้ำลายไหลเลยวะ
สุดยอดครับพี่น้อง
ครับผมจัดไป
เดี๋ยวมาแซ่บกันครับผมพี่น้องนี่
ที่มาสอบครับผมพี่น้อง สาวให้ยังในเศร้านี่ให้ยังนี่ขอโทษ
นาลีแดงต้องมา
เออจัดกันไปครับถอนเศร้าๆครับ มันนี่ก็นอนอยู่ข้างปลามันฝ่อปลามันในกระเจ้าครับนี่ ปลามันเงินล้าน เมืองชนครับผมพี่น้อง ไม้ไฟใหม่ครับนี่พี่น้องเบิ้ง
ไม้ไฟใหม่เราไปทอดอยู่หมู่
กองฟืนครับผม ไม้ไฟใหม่ครับเนี่ยแล้วมันเป็นรอง โอ้โห ขันยังพันมีคนใส่ก่อนเนี่ยพี่น้องเอ้ยแจงสีเลย แต่ก็ว่าซ้ำเข้าเขาสองสามซ้ำแล้วครับเนี่ยมันก็ยังได้ตัวอยู่ครับผม โอ้โหเสียดายจริงๆมาไม่ทันนะครับเนาะพูดแบบเบื้องหมาย โอ้สุดยอดครับผม
ขึ้นไปยามเร็วโหนายถ่ายแต่ชั่วโมง
พี่น้องมายามนะครับกันครับบัดนี้สวยเลยนะครับผมพวกเราป่ารวยเพื่อ
รอจานใหญ่
สองโมงเช้า <laughs> ป่ารวยครับผมเอาสวัสดีเป็นทางการนะครับนี่กับพันทุน
หนูป่าอ้อยบ้านบึงมันดังมาเลยมาเลย
โอ้ยแล้ว แต่บ่ได้ตัวตายในมือนี้
ไม่เดี๋ยวมันบ่ได้ดังธรรมดาครับ
ดังอีหลี
มันมันดังอีหลี
อืม
บ่มีใจว่าต้องมาเด้อไปพุ่นไปทางวัดหลวง
โอ้ยเอาไปครับผมแยกกันเลยครับผมพี่น้องมา เบิ่งน้ำกัน มาตรงนี้ครับ นี่ครับหมายครับเป็นหมายไฟใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับว่าสิมีตัวบ่ ไปครับผมนี่เป็นมันที่เหลือยอมแบบนี้ครับผม เมื่อคืนลุงมึงกับเผาไฟ ไม่เข้าอ่ะ ฮะ เข้าปะ
เงียบเงียบเลย
โอ้ป๋า โอ้โห
เอาแล้ววะ
มาแล้วหนึ่งตัว
เอาแล้วหนึ่งตัว
น้ำแดง
การคอนี่นี่
เรียบร้อยเลย มันต้องรู้ว่าใครเป็นใคร หลังนี้ผมใส่ไว้
ป่วยใหม่ๆเมื่อคืนมันหนีไฟมา
เมื่อคืนแล้วได้ดูป่ะ
เออมันหนีไฟมา
ข้างในเห็นปะเอาไหม
ไม่เอา ปวดกิน
เอาไหมไม่เอาใช่ไหม
อยู่ไม่อยู่ตรงนี้เลย
ตรงนี้ โอ้ไม่เข้าเลย ตื่นเข้าบ่วะ
มันตื่นบอกว่า เนี่ยตรงนี้โกยใหม่ๆเลยนะ
อืม นี่เอาดู
เออไม่เข้า
ฮะ
โอ้ห่างไงให้ลันเฝ้า
ก็ได้
ใส่แว่น อาจารย์ไปที่ใส่แว่น
กำลังเดินเก็บหนูอยู่
โอ้มันมันหน้าเลยมันหน้าเลยมันหน้า โอ้ถ้ามันยังไม่มีใครมาใครยังไม่มีใครมานั่นเนาะ คนบอกคนมารู้อยู่นะโอ้ยลูกพี่ ได้หอบได้ได้หาบได้หนูนะ
ใส่แว่นใส่แว่น
ไป เป็นไงป๋า
ใส่แว่นโอ้เต็มคอเลยว่ะ
เต็มคอ
เชือกหลุดเลย
เอาเชือกหลุดเหรอมันมีคนมาเกาะแกะให้นี่ เห็นไหมโอ้มีแต่สายแว่นเว้ย โอ้สายแว่นพี่น้องเอ้ย โอ้ตาย
ใส่แว่นไว้ไม่อยู่
ไม่อยู่ ไปข้างในนี่อยู่ไหมข้างใน
ไม่อยู่
แน่ไหม
ฟาดอยู่แต่ไม่อยู่ อันนี้ไม่ฟาดแต่นี่ฟาดไม่อยู่
โอ้ อ่ะ เฉยๆ ไม่มีตัวมา
ไม่ขี้ไม่ใหม่ได้เลย
อืมโอ้ย ตีมาตีท้องขาวพี่น้องเลย อืม
นี่อะไร
โอ้
ทั้งขาทั้งตูด
ผมมาสู่ผลงานครับมันกินอย่างกินข้าวโพดดิบนบ่อน่ะ
กินข้าวปาก
น้ำแดงเขามันมาคักบ่ หลักฐานชัดเจน มันกินข้าวโพด
เบิ่งทงหมานกัน
เรื่องหมามือไปไหนเรื่องหมามือ เช้านี้โอ้ เอ้า มีแต่ใส่นี่บ่มือนี่
โอ้ครบเพาะครบเพาะ
นี่มีแต่ใส่กระเพาะ มันสิเช้าได้เช้าได้แล้วนะโอ้หนูรถบุรีคือคักเดี๋ยววะ เนาะเดี๋ยวให้ไปหมายใหม่ครับมื้อนี้ไปเฮ็ดหนูก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันครับมื้อนี้ เอาไปครับผมเก็บลูกพี่ เดี๋ยวไปหาเห็ดหนูกัน
สวัสดีครับ